สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เฮ็ดอหย่างอีกเนาะ พี่น้อง
เลียนแบบเป็นอย่าง
อย่าเอาเลียนแบบโอ้ ตะตุงเครียดหนักอีกแล้วครับ ผมจะหมดหัวแล้ว
โอ้ยใช่ไหม
หมดโลด
เครียดหนักโอ้ยาบยาบเลย
ยับยับ สองแสนแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยครับพี่น้อง
จะได้เอาเครื่อง
เครื่องเครื่องบินว่ามาใส่
เนาะ จะได้ใส่ไอ้น้ำมันไอ้อย่างนะออกเทนครับ
น้ำมันก๊าซ
ออกเทนออกเทนน้ำมันเครื่องบินเนี่ย
ไม่บอกโอ้ยแซมจบอยากใส่มากว่ะ
แมน จบวิศวกะ โอ้ นี่ครับ ไม่ผ่านครับ เขาบอกว่าแบตมันหลวม
ใครบอก
ก็ตะตุงบอกไง
อืม
น้ำมันมันฟ่งออกจากตรงนั้นอ่ะเอ้ย
มันฟ่ง
โอแมนโอแมน
อ่ามันฟ่งมันฟ่งก็มันฟ่งปะ
เออเออเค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  น้ำมันมันอ่าอย่างนะ
เราไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้นแหละมันฟ่งมันฟ่ง
<laughs> มันกระเด็นครับเออนี่ครับกระเด็นออกจากที่วัดน้ำมันเครื่อง ฟูบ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 เลย
มันไม่ได้กระเด็นมันฟง
เออมันฟงนั่นแหละ ผมก็ว่าวตกเล่าเลยนะครับ <laughs> มันกระเด็นออกครับ อันนี้ก็
มันฟง
ลองเมื่อเช้าครับความร้อนเป็นยังไงเสียมันปกติเนาะ
ปกติครับ
ปกติ
ความร้อนปกติ
แต่
แต่มันฟง
ตอนแรกผมคิดว่าแกจะเอาเครื่องนี้แล้วไม่ทำอะไรไม่อะไรเลยนะแต่อยู่ร้านเขาบอกว่าเขาประกันครับ เขาประกัน จะเอาเงินคืนก็ได้หรือไม่งั้นก็ผมจะเช็คระบบให้ข้างใน <laughs> ผมจะเช็คให้ใหม่ อ่า เออก็ได้นะฮะหรือจะเอาเงินคืน แต่อันนี้ก็น่าจะเอาไปเช็คก่อนนะครับ เพราะเครื่องนี้มันนิ่มมากเลยเครื่องนี้ นี่ต้องรอรถไถน้องมิ่งอีกแล้วครับ รอรถไถน้องมิ่งอีกแล้ว นี่ถอด น็อตออกหมดแล้วครับเหลือแต่ยก เหลือยกอย่างเดียว นี่ก็รัดปั๊มรัดอะไรเรียบร้อยแล้ว แน่นแล้ว เสียมีมนี้ลื้อถอดลื้อถอดนี่จะประกอบแมคโครได้คันหนึ่งแล้วนะ จะมีเป็นมือขวาของตะตุงครับเป็นช่างมือมือหนึ่งเลยครับ นี่ เป็นทั้งช่างทั้งคนขับแมคโครเทรลเลอร์เป็นสุยางครับทั้งนายหน้าโอ้โห โอ้ อ่ะผมจะนับให้ดูเป็นนายหน้า คนมันมาขับรถไถกะมาขับรถไถว่ามีคนขับรถไถมาขับรถไถว่ามีสร้างก็ต้องมาซ่อม
มีคนขับแมคโครก็ต้องขับแมคโคร
แมนคนขับแมคโครว่างก็ต้องมาขับแมคโคร ขับแมคโครใหญ่แมคโครปุ๊บ ก็ต้องขับเฉลยเลยขับเฉลย ปุ๊บก็ต้องเอาแมคโครไปลงเลิกงานนี่คนขับแมคโครกลับบ้านก็ต้องย้ายกลับมาครับ โอ้เป็นสุยางครับเห็นสุยาง เป็นนายหน้านี่ก็ต้องย่างเก็บเงินเก็บนั่นเก็บนี่
นั่น
ป๊าบ
นั่น
ซิมิมนี่ดีจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ดีแต่หูนะ <laughs> ดีจริงๆนี่ครับ ว้าเป็นคนดีเป็นคนดีแล้วก็เก่งด้วย นี่เราไม่ได้ลื้อเล่นนะครับลื้อจริงๆครับ ถอดออกหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ต้องลื้อออกครับมันเสียเวลาต้องไปกรุงเทพอีกแล้วครับต้องไปกรุงเทพอีกแล้ว โอ้โห แต่ช่างเขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ต้องดูนะมันเครื่องดู น้ำดูอะไรมันก็ใช้ได้นานอยู่นะแต่ มันอยู่ในช่วงรับประกันครับเราก็ต้อง เลยอ่า อย่างนะ ให้ ทางร้านประกันให้ไปมันไม่ มันบอกอย่างนะเสียบอกว่าถือว่ามันไม่สบายใจเออ
ตามสเปคที่เรา
มันไม่ตามสเปคที่เราต้องการคันนั้นคันน้ำมันมันบ่ฟงนี่มันโอเคเลยเนาะ
แม่น
โอเคเลยเครื่องนี้เงียบ แรง ตรงสเปคทุกอย่างยกเว้นน้ำมันเครื่องมัน พุ่งครับ <laughs> มันพุ่ง มันพุ่งครับ เนี่ย เมื่อเช้านี่ลองครับ ลองตรงนี้ อู้ขุดนี่บ่มีโหลดเลยครับ บ่มีโหลดเลยจวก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  ปานซุปเปอร์เอกครับ นี่ครับตะตุงเครียด มันเก็บน็อต
เทใส่ดินเฉยเลย
ฮะ
เทใส่ดินเห็น พ่อเก็บไว้ไหม
เอา เอา
น้ำไง เทใส่ดินเลยเหรอ โอ้เอาเสพใส่นั่นกัน
โอเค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  เดี๋ยวผมก็ต้องไปเก็บเก็บ
สร้างมาไหนวะ
เก็บกัน
สร้างมาเลยเสี่ยง
เอาว่าแต่น็อตมันอันนั้นธรรมดาเนาะก็เก็บใส่ขึ้น เป็นยัง
ไปขึ้นมากับดินมันเกี่ยว
อ๋อเนาะ
ดินใต้
เก็บกันครับ <laughs> ที่ก็ได้อีกแล้วครับ เออ
นี่อาอุ้ม
โม่มันแดงเลยอ่ะ
เก็บน็อตเก็บน็อต เขาให้ไปเอารถไถย่ำไหนครับ
มันไปสายยังไง
บายบายเนาะ
สองชั่วโมงสามชั่วโมง
อีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะ นี่ก็เวลา
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไปแล้ว
โอ้หาโมงพอเป็นยังยกแป๊บเดียว นี่ โมเล่มันขาดนะที่เราเปงมาน่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ายุใส่วะ โมเล่น่ะยุใส่วะ เดี๋ยวผมให้ดูรอยหม้อน้ำที่โมเล่ที่เราเปงมันขาดนะครับ เอา โอ้มันค้าง สอบค้างโทษทีครับ เนี่ยโมเล่เนี่ย เห็นนะ โดนโมเล่ครับที่เราแปลงโมเล่มาใส่นะครับ ทุกคนต้องรู้ว่า โมเล่นี้ไม่ต้องไปกึงไม่ต้องไปแปลงนะครับ ถ้ามีโมเล่เดิมก็ใช้โมเล่เดิมเลย เพราะถ้าใช้โมเล่นี้มันเอาไปกึงเอาไป เชื่อมมันขาดครับมันโดนหม้อน้ำมันเป็นโมเล่ไดชาร์จ นู่นเห็นไหมตัวนู้น เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ ไดชาร์จ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เอามาเทียบให้ดู นี่เห็นไหม นี่จะเป็น อ่า ที่เรา เชื่อมมานะครับตัวนี้ไปกลึงมาด้วย <coughs> ตัวนี้จะเป็นเหล็กรอครับ เหล็กรอ เนี่ย แตกเลยครับ เหล็กรอนี่ไม่มีงอไม่มีเบี้ยวครับแตกอย่างเดียวครับ แตกอย่างเดียว เนี่ยที่ไปเปงมาไปกึงมา เนี่ยทางเนี้ยกึง กึงเลยนะ เชื่อมเชื่อมพอกพอกแล้วก็กึงเลยครับ ทางนี้ก็เชื่อม
นิ่มครับมอ๋อ
โอ้
เอาข้าวเหนียวกัน
โหแต่ตุงกินข้าวอีกแล้วครับ
เอาไปก่อนนะลงมานี่ก่อนล้างมือก่อนนะ
เยอะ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 
ไหนได้ยังกินข้าว กินข้าวกับแตงโมฮะ
เดี๋ยวนะ มีมือไหน
ฮะ เอาอย่าง
ไม่เอา ไปเคี้ยวนะแท่น
เนี่ย
นี่เอาพวกนี้ไปรองด้วยที่เขาตัดออก
ไหน
เนี่ยพวกเนี้ย มันเป็นน็อตตัดออกดิไม่แม่นหรอ
ไหนนัดตัดตัวไหน
เนี่ยไอ้เล็กกลมๆเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยไม่ใช่ของมัน
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเด็กกินข้าวนะครับทุกคน
แล้ว
สำหรับคลิปนี้
เบิ่งมือไหมเอาไอ้นั่นนะไหม
โอ้ ยัง
ไปเอาจานมาไหมใส่ใส่ใส่หมูแล้วจานนี้ไง
โอเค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  ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไปล้างมือกินข้าวกันครับบ๊ายบาย